ตัว TikTok ครับ แรกๆอาจจะดูเป็นเหมือนการเต้นสนุกสนานนะครับ แต่ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ และไม่ใช่เจ้าของธุรกิจเยอะมาก เจ้าของธุรกิจใช้ทำอะไรครับ กรณีที่คุณมีสินค้า ที่ขายได้ คุณสามารถติดตะกร้า ในร้านค้าได้เลย ดูคลิปวิดีโอไปแล้วสนใจสินค้า สั่งซื้อได้เลยครับ มันเป็น one stop platform เป็น one stop platform เมื่อก่อนเราดูคลิปวิดีโออยากได้สินค้า ต้องหาเบอร์ ต้องหาไลน์ถูกไหมนะครับ แต่ปัจจุบันคุณดูคลิปวิดีโอแล้วอยากซื้อ ซื้อเลยครับ เพราะฉะนั้น TikTok ก็จะดึงดูดผู้คนได้มากกว่า และที่สำคัญครับ ดึงดูดเจ้าของกิจการเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เยอะมากนะครับ คุณมีสินค้าคุณควรจะมีช่อง เค้กทำได้ นะครับ อันนี้ทำที่เป็นกระปุกทำได้ ติดตะกร้าได้นะครับที่ถ้าเป็นร้านค้าเข้ามายังไม่ได้นะ นอกจากเราหาวิธีการ เช่น เราขายเป็นคูปอง ขายเป็น voucher ร้าน ทำได้ คุณจะมาเที่ยวที่จันทบุรี คุณซื้อ voucher ไว้ก่อนเลย ซื้อ voucher ร้าน อิสเค้กซื้อ voucher ร้านข้าวหน้า ได้ลด X กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป อย่างนี้เราได้เงินเข้ามาในกระเป๋าก่อน ซึ่งเขาจะไม่ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงนะครับ แต่ถ้าเข้ามาก็ดีครับเป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ แล้วเราก็ได้ 1 ได้ทั้ง traffic ทำคลิปวิดีโอได้ทั้ง traffic 2ได้ทั้งตัวรายได้เนาะนะครับ อันนั้นในมุมที่เกิดการซื้อขายแบบโดยตรงได้เลยนะครับ มุมในกรณีที่ไม่มีการซื้อขายแบบโดยตรง คือเราทำคลิปวิดีโอให้น่าสนใจให้คนอยากกินให้คนอยากซื้อ แล้วเขา มาหาเรานะ อันนี้แบบ indirect แบบไม่ได้โดยตรงนะ คือคนเห็นอาจจะเห็นสักแสนสองแสนหรือหลักหมื่น มาสัก 1% 2% โอเคไหม เพราะถ้าเราไม่ทำเลยคนมาไหม ไม่มา ไม่มาอยู่แล้ว แต่นี่ถ้าเราทำไปแล้วก็เห็นโอกาส ก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับนะครับ นอกจากคนที่มีสินค้า เปิดตะกร้าขายของเปิดร้านนะก็เรียก TikTok Shop นะครับ คนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง ก็สามารถสร้างรายได้จาก TikTok ได้ โดยการทำคลิปรีวิว แล้วติดตะกร้าร้านค้า หลัก เราทำหน้าที่เป็น นายหน้า เพราะฉะนั้นใครไม่มีสินค้าทำหน้าที่เป็นนายหน้าครับเขาเรียกว่าเป็น TikTok Creator เป็น Content Creator คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าอะไรเลย คุณชอบหนังสือสมมุติชอบหนังสือผมเนี่ย ซื้อมาอ่าน อ่านแล้วชอบทำคลิปรีวิว แล้วติดตะกร้า คนมาซื้อหนังสือเขาได้ 10% ดีไหม คนมาทานเค้ก ชอบรีวิวเรามีตะกร้าให้เขา ซื้อไป เขาได้ค่าคอมมิชชั่น 3% 5% 10% ว่ากันไป โตไวมากนะครับต้องบอกงี้นะครับโตไวมาก และอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมว่าไม่เกิน3 ปี 5 ปีนี้ระบบตัวแทนจำหน่ายในแบบเดิมๆจะหมดไปละหมายความว่าคุณเปิดแบรนด์สินค้าอะไรบางสิ่งบางอย่างมา รับสมัครตัวแทนจะไม่มีโมเดลนี้แล้วจะน้อยมากเหตุผลเพราะ แพลตฟอร์มพวกนี้ มันเอื้ออำนวยให้หมดแล้วเขาไม่ต้องซื้อสต็อกแล้วเจ้าของแบรนด์ไม่ต้องไปพัฒนาระบบอะไรแล้ว